สวัสดีครับ ผมนายทัชเฉลิมปุยฝ้าย ตำแหน่งผู้ช่วยนายช่างโยธาครับ จากอบตนาเชิงคีรีนะครับ วันนี้ผมพามาดู ถนนนะครับ เอออยากจะของบประมาณ โครงการก่อสร้าง ถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก สายซอยแสนสุขนะครับ หมู่ที่ ห้า ตำบลนาเชิงคีรี อำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัยครับผม เออตอนนี้นะครับ ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนนะครับ ในการสัญจรไปมานะครับ ถนนยังเป็นลูกรังแล้วก็เป็นหลุมเป็นบ่ออย่างที่เห็นนะครับ อยากจะของบประมาณครับ ในการก่อสร้างครับ ถนนคอนกรีตเสริมเหล็กสายซอยแสนสุขนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู ถนนครับผม ครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ถนนซอยแสนสุขนะครับ ปัจจุบันเป็นถนนลูกรังครับผม ก็อยากจะ ของบประมาณนะครับ สนับสนุนนะครับ โครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กสายซอยแสนสุขนะครับ หมู่ที่ ห้า ตำบลนาเชิงคีรี อำเภอคีรีมาศ จังหวัดสุโขทัยนะครับ ปัจจุบันนี้ถนน ได้ชำรุดนะครับ เป็นหลุมเป็นบ่อ เวลาหน้าฝนนะครับ สภาพถนนจะ ค่อนข้างที่จะเละนะครับ แล้วก็พอหน้าแล้งถนนก็จะเป็นฝุ่นนะครับทำให้เกิดมลพิษนะครับ ก็อยากจะของงบประมาณนะครับ ถ้าถ้าได้งบประมาณประชาชนก็ จะดีใจมากเลยครับ ก็สุดท้ายนะสุดท้ายนี้ครับ ต้อง ขอขอบคุณนะครับ ที่ สนับสนุนงบประมาณให้กับ ชาวบ้านนะครับ ขอบคุณครับ